ขณะนี้ครับเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะครับ ก็ยังไม่ออก นะฮะไม่รู้ทำไม มีเหตุหลักประการหนึ่งนะครับ หน้าต่างไม่สามารถเอาลงได้ ขณะนี้ครับได้ใกล้ได้เวลาปล่อยแล้วนะครับขบวนรถ สินค้านะครับ รถด่วนพิเศษสินค้าหีบห่อวัตถุด่วนนะครับ ขบวนที่เก้าแปด ห้า นะครับหรือชื่ออย่างเป็นทางการว่า ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยกรุงเทพนะครับหรือรฟท.กรุงเทพ นายเอกรัตน์ศรีอารยันพงศ์นะครับผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยกรุงเทพหรือรฟท.นะครับ แล้วก็นายนิรุตมณีพันธ์นะครับผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยกรุงเทพหรือรฟท.นะครับได้ตั้งชื่อฉายานามให้กับหัวรถจักรคันนี้ว่ารถด่วนเคอรี่นะครับขบวนที่เก้าแปดหก ต้นทางจากสถานีสุไหงโกลก ปลายทางกรุงเทพครับผม ตอนนี้ยังออกไม่ได้นะฮะไม่รู้ทำไม เกิดเหตุขัดข้องหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ <coughs> น่าจะได้ใกล้เวลาปล่อยแล้วนะ ไม่รู้นะแอดมินก็ไม่แน่ใจ ก็รอเวลารถคันนี้ออกครับ สุดยอดครับอาร์สตอมสี่สองหนึ่งสี่ครับ โดยเป็นเครื่องยนต์แคทนะครับหรือ เครื่องยนต์แคทเทอร์เพล่านะครับเพราะว่าเป็นคราดสีขาวแดงนะครับสันนิษฐานได้เลยว่าเป็น เครื่องยนต์แคทนะครับหรือเครื่องยนต์ แคทเทอร์เพล่านะครับ โดยมีสองระบบครับระบบลมอัดและระบบลมดูดนะครับทำขบวน ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ใกล้เวลาปล่อยนะครับนะ ขบวนที่เก้าแปดหกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปรอดู รถออกกันครับไป น่าจะได้ใกล้เวลาปล่อยแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวเราไปรอดูกันครับไป เราไปรอดูรถออกกันครับไป จอดเคียงข้างกับ พี่ใหญ่คนที่สองของเรานะครับที่ตาชิ ขาประจำนะครับสี่ห้าหนึ่งหนึ่ง กับอาร์สตอมสี่สองหนึ่งสี่ครับผม นายที่บอก หลานสบายดีไหมหลานหลานบอกสบายดี วันนี้หลานทำรถเอ่อสินค้าเหรอ ใช่ ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับอ่ะโอเค เลิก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 เล่นมุกโอเคเดี๋ยวเราไปรอดูเวลารถออกกันนะครับไป